สวัสดีครับ พบกับตอง DxShutter นะครับ เราจะพาทุกท่านมาดูช้างป่าบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กันต่อนะครับ เราสังเกตว่า ช้างที่เป็นวัยรุ่นจะคึกคักเป็นพิเศษนะครับ เราจึงตั้งชื่อตอนนี้ว่าดี๊ด๊า ช้างได้โป่งโขงได้ดินนะครับ เราเทียบเคียงกับว่าปลากระดีได้น้ำอะไรประมาณนั้น เพราะการกินโป่งของช้างโขงนี้ เขาไม่ได้แค่กินดินโป่งนะครับ เขาจะมีพฤติกรรมหยอกล้อเล่นกัน ดูมีการคึกคักเป็นพิเศษนะครับ เหมือนกับเป็นงานเลี้ยงสังสรรค์ มากกว่างานที่จะเป็นการกินโป่งธรรมดานะครับ ให้ดูคู่ทางขวามือนะครับ รู้สึกว่าเขาจะแสดงความรักแอบจูจุ๊บกันอยู่นะครับ ถ้าดูมุมกว้างๆอาจจะไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดู แบบใกล้ๆนะฮะ นี่ฮะ เราไม่รู้ว่าพฤติกรรมนี้เขาสื่อสารอะไรกันนะครับ ดูมีการงับกันไปงับกันมา แต่ก็คงพอจะเดาได้ว่าเป็นพฤติกรรมที่แสดงออกทางความรักนะครับ ดูคึกคักดีนะฮะ ส่วนเจ้าตัวที่กำลังเดินมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอนนี้กำลัง จะเข้ามาถึงโขงแล้วนะครับ หน่วยนาฏมาแล้วครับ ตัวนี้เพิ่งออกจากแนวป่ามานะครับ น่าจะเป็นวัยรุ่นอีกโขงหนึ่ง ที่มาสมทบในโขงนี้นะครับ เพราะช้างป่ามีการสื่อสารกันตลอดเวลาระหว่างโขงนะครับ ดูว่ามาถึงแล้วเขาจะทำอะไรกัน มาถึงแล้วก็ ดูเหมือนเขาจะเข้ามาทักทายกันนะครับ ไม่ได้เข้ามาหาเรื่องนะครับ มาตัวเดียวคงไม่กล้าหาเรื่องแน่ๆ เข้ามาทักทายสนิทสนมกัน ดูเหมือนว่าเขาจะรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ดูนะฮะเข้ามาถึงเขาก็ทักทายฮะ จับไม้จับมือกันนะฮะ เป็นพฤติกรรมที่แสดงออก คล้ายๆกับคนของเรามากเลยนะฮะ ถือว่าช้างป่าเป็นสัตว์ที่มีความเฉลียวฉลาด มีการสื่อสารกันในระหว่างกลุ่มอย่างดีนะฮะ นี่เจ้าตัวนี้เนี่ยคึกคักมากฮะ เดินถอยหน้าถอยหลังอยู่หลายครั้งแล้วนะครับ นี่ฮะ แสดงว่าเขามีการเลี้ยงสังสรรค์ชัวร์ๆนะครับ ดูลักษณะคึกคักแบบนี้ พอเข้าโขงก็ไปจับไม้จับมือ ไปพูดคุยกันซุบซิบกันนะครับ เป็นพฤติกรรมที่ ไม่ได้เห็นในสัตว์อื่นนะครับ นี่ตัวนี้ก็มาป้อนกันนะ ในสัตว์อื่นอาจจะมีบ้างฮะแต่ความสลับซับซ้อน คิดว่าช้างน่าจะไม่แพ้สัตว์อื่นใดๆนะครับ อาจจะมีสัตว์พวกประเภทลิงนะฮะที่ อาจจะมีความเฉลียวฉลาดหรือมีพฤติกรรมใกล้เคียงกับมนุษย์นะฮะ เพราะสรีระร่างกายก็ประมาณเดียวกันนะฮะ แต่ช้างเป็นสัตว์ที่แยกออกจาก ความเป็นคนอย่างเยอะ ในแง่ของร่างกาย แต่พฤติกรรมถือว่า ใกล้เคียงกับมนุษย์มากนะครับ เราถ่ายไปก็อดยิ้มไปไม่ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม
แม่ด้วย
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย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 
บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เสร็จแล้ว